บัดนี้ วันที่ยี่สิบสาม เมษายนหนึ่งศูนย์ สำหรับพวกเรา ก็ได้ล่วงมา ถึง เวลาจวนจะห้านาฬิกาแล้ว เป็นเวลาที่เรากำหนดไว้สำหรับการพูดจาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในวันนี้ จะได้กล่าวถึงเรื่อง ธรรมะ จะต้องชนะวัตถุนิยม สิ่งที่เรียกว่าวัตถุนิยมคืออะไร ก็ได้พูดกันแล้ว แต่วันก่อน โดยใจความก็คือ ความที่ลุ่มหลงนิยม ในรสอันเกิดจากวัตถุที่ประณีตยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดถึงความคิดความเข้าใจไปว่า อะไรอะไรก็สำคัญอยู่แต่ที่วัตถุ ถ้าวัตถุ สมบูรณ์หรือดีแล้ว จิตใจก็จะดีไปเอง วัตถุนิยมเช่นนี้ ไม่ว่าในปริยายไหน ย่อมเป็นไปเพื่อทำให้ลุ่มหลง ในวัตถุทั้งนั้น เมื่อกล่าวโดยที่แท้คนเรา หรือมนุษย์เรา ก็มีความรู้สึก เป็นไปแต่ในทางของวัตถุ อยู่ ตามธรรมดา เพราะว่าเป็นสิ่งที่รู้จักได้ง่าย และเกี่ยวข้องกันอยู่กับชีวิตชีวาเป็นประจำวัน ที่นี้เมื่อไป ขยาย ขอบเขตของวัตถุ ให้กว้างออกไป หรือกระทำให้ประณีตลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความลุ่มหลงในวัตถุก็มีมากขึ้น จะเปรียบเทียบ กันได้ง่ายๆ คนโบราณ ไม่มีความเจริญในทางวัตถุ ก็พอใจ สิ่งที่เป็นวัตถุ แม้ในระดับ ที่ต่ำๆหรือง่ายๆ สมัยเมื่อห้าสิบหกสิบปีมานี้ ผมได้เคยเห็นคนแก่ๆ แม่ ได้เศษกระดาษมาแผ่นหนึ่ง ก็ดีใจอย่างยิ่ง ถึงกับเก็บไว้เหมือนกับเก็บเงิน เพราะว่ากระดาษยังเป็นของแปลก พิเศษกว่าใบตอง ใช้กระดาษนั่นห่อของที่มีค่า กระทั่งห่อเงินห่อทอง ไปเลยทีเดียว พอมาถึงสมัยนี้กระดาษ เป็นของเกลื่อนทิ้งทิ้งขว้างขว้าง ไม่มีความหมายอะไร เด็กๆสมัยก่อนได้กระดาษคาร์บอนที่เขาทิ้งตามข้างออฟฟิศ มาเล่นสักแผ่นหนึ่งแล้วก็ดีใจแทบตาย เด็กสมัยนี้ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้น ล้วนแต่ทะเยอทะยานจะได้อะไรบ้างก็ลองคิดดูเถิด ความก้าวหน้า ของวัตถุนั่นทำให้คน เตลิดเปิดเปิงไปในเรื่องของวัตถุ ต้องกินต้องนอน อย่างนั้นอย่างนี้ อย่างที่เราพูดกันติดปากว่าสมัยนี้ต้องมีตู้เย็นต้องมีโทรทัศน์เป็นต้น ในที่สุดก็ยังกลายเป็นของธรรมดาไปอีกต้องการอะไรที่มากไปกว่าตู้เย็นหรือโทรทัศน์ นี่แสดงว่า ความนิยมวัตถุกำลังกำลังครอบงำจิตใจของมนุษย์ แม้ที่เป็น ชาวพุทธ มากเพียงไร และครอบงำแม้กระทั่งชาวพุทธที่เป็นบรรพชิตด้วย และเมื่อบรรพชิตตั้งอยู่ในฐานะที่เป็นที่เคารพสักการะ มันก็ยิ่งเป็นไปได้ง่ายในการที่จะ ทำให้ ทายกทายิกาแสวงหาวัตถุที่ยิ่งขึ้นไป มาอำนวยให้แก่บรรพชิต ทั้งหมดก็เลยกลายเป็นวัตถุนิยมตามๆกันไปและยิ่งขึ้น มองออกไปนอกวงของพุทธบริษัท ก็เห็นได้ว่า คนส่วนใหญ่นั่น ตั้งหน้าตั้งตา ที่จะค้นคว้าและประดิษฐ์ เรื่องทางวัตถุ ให้ประณีตยิ่งขึ้น จนถึงกับว่า คนจะต้องเปลี่ยนเครื่องใช้ไม้สอย เปลี่ยนรถยนต์เปลี่ยนอะไรต่างๆกัน เรื่อยไป ทุกๆแบบที่ออกมาใหม่ จนกระทั่งเงินทองส่วนใหญ่หมดเรื่องไป กับเรื่องนี้ ด้วยกันทั้งโลก แล้วคิดดูเถิดว่าส่วนที่มันฟุ่มเฟือย เกินจำเป็นนั่นมันจะมีมากเท่าไร และเมื่อมีความทะเยอทะยานที่จะได้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ก็ต้องขวนขวายหาทางได้ ที่ไม่มีขอบเขต และการได้ไม่มีขอบเขตนั่นแหละ ย่อมทำให้เกิดการเสียหรือการขาดแคลนขึ้นอีกทางหนึ่งเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นพวกหนึ่งก็มีมากเกินไปพวกหนึ่งก็ขาดแคลนโลกนี้ก็ปั่นป่วนวุ่นวาย เป็นเหตุให้เกิด การต่อสู้แย่งชิงกัน โดยตรงบ้างโดยอ้อม บ้าง เมื่อประโยชน์หรือความต้องการบีบบังคับ มากเข้า คนเหล่านั้นก็จะต้องจับกลุ่มกัน เป็นพวกพวกไป ตามที่ประโยชน์ของตนจะบังคับให้ทำอย่างไร จึงเกิดแบ่งกลุ่มแบ่งพวกสำหรับต่อสู้กันแย่งชิงกัน โลกก็ประกอบไปด้วยวิกฤตการณ์อันถาวร แทนที่จะมีสันติภาพถาวร ก็กลายเป็นมีวิกฤตการณ์ถาวร ติดต่อกันไปไม่มีขาดสาย ยิ่งขึ้นทุกที นี่คือผลของการที่วัตถุนิยมครองโลก ธรรมะ ไม่มีโอกาสที่จะครองโลกเพราะว่ามนุษย์ได้สลัดทิ้งออกไป ปัญหาจึงเกิดขึ้นทันทีและมากมาย ในการที่จะ แสวงหาสันติภาพให้แก่โลก แต่ข้อเท็จจริงนั่นมันเป็นไปไม่ได้ ในการที่จะแสวงหาสันติภาพให้แก่โลกด้วยจิตใจที่เป็นวัตถุนิยม เพราะว่าวัตถุนิยมนี้ มันเป็นสุดโต่งข้างหนึ่ง ของความรู้สึก คือความรู้สึกที่เป็นไปในทางกิเลส มันผิดหลักธรรมะที่ว่าจะต้องอยู่ตรงกลาง สิ่งที่เรียกว่าธรรมะโดยเฉพาะในพระพุทธศาสนานั้น ต้องไม่เหวี่ยงไปสุดโต่งข้างใดข้างหนึ่ง จะต้องอยู่ในลักษณะที่ เป็นกลาง เพราะว่าการเหวี่ยงไปสุดโต่งข้างหนึ่งนั่น มันไปเป็นทาส ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งลัทธิใดลัทธิหนึ่งหรือความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันเสีย ดุลยภาพ มันจึงเป็นความวุ่นวาย ต่อเมื่อไม่มีการเสียดุลยภาพมันจึงจะมีความสงบ ธรรมะมีหวังที่จะชนะ วัตถุนิยมได้ ก็ตรงที่สามารถทำให้เกิด ดุลยภาพ ดังที่กล่าวนี้ มนุษย์เหยียบย่ำธรรมะ ธรรมะก็ตบหน้ามนุษย์ ธรรมะก็จะตบหน้ามนุษย์ยิ่งขึ้นทุกทียิ่งขึ้นทุกที คือวิกฤตการณ์ที่ มากขึ้นทุกทีในโลกนั้น บัดนี้ก็จะเริ่มเห็นกันได้แล้วว่า มันเป็นสิ่งที่น่าสังเวชหรือน่าเศร้าหรือน่าหวั่นวิตก มนุษย์จึงเริ่มสนใจในสิ่งที่เรียกว่าธรรมะหรือศาสนา กันขึ้นบ้าง เพียงแต่บ้างเท่านั้น เพราะความบีบคั้นหรือการตบหน้าของธรรมะยังไม่มากพอยังไม่ถึงขีดสูงสุด จึงเหลียวมาดูธรรมะ แต่คน ประเภทที่เรียกว่าหน้าบาง ส่วนคนที่หน้าหนาเกินไป คือจมปลักอยู่ในวัตถุนิยมนั่น ยังไม่เหลียวแล และแม้ในส่วนพวกที่เหลียวแลจะเห็นความจริงข้อนี้อยู่บ้าง ก็ทนอิทธิพลของคนส่วนใหญ่ไม่ได้ ยังไม่สามารถจะดึงคนส่วนใหญ่ มาให้สนใจ ในข้อเท็จจริงอันนี้ได้ โลกจึงยังจะต้อง รีรอต่อธรรมะ อยู่ระยะหนึ่ง จนกว่าเมื่อได้ความทนทรมานมีมากขึ้นเพียงพอ เมื่อนั้นการสนใจในธรรมะก็จะมีมากขึ้น กลับมาสู่ดุลยภาพ ในทาง ธรรมชาติ กันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนั่นแหละธรรมะก็จะชนะวัตถุนิยม